นี่ไงเยอะแยะเนี่ย เนี่ยเออ อันนี้สิมาเก็บดอกผักติ๋วในสวนเด้อจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้อยู่ในสวนเด้อ ปลอดภัยไม่มีขี้หมงขี้หมาดอกเด้อจ้า เพราะว่า บ้านเราไม่เลี้ยงหมา สิเอาไปซุปเด้อจ้ะ สิเอาแต่ดอกมันดอกเด้อ กับสิติดใบใบจักนิดๆหน่อยๆ เก็บหด ดอกสิงโตไปพร้อม ซุปใส่กัน ที่จริงของในสวนนี่เยอะเยอะเลยจ้ะ บ่จำเป็น ต้องออกไปหาเลยจ้ะ แต่ว่าเขาก็อยากออกไปซื่อๆนี่แหละ นะ ก่อนนั้นยังแต่งามจ้ะนะ บ่มีเวลามาเก็บดอกสิงโตเนาะเอา ไปตากแห้งคือว่าเอาไป ดองใส่น้ำผึ้ง จ้ะ มันอวบอีหลีเด้ สองสามมื้อนี่ฝนมันตกเนาะ ปีนี้บ่เฮ็ดสวนดอกจ้ะ เมื่อยแล้วบ่อยากเฮ็ด ผักปลาก็ไปเก็บ แต่ว่าก็กินเป็นบางอย่างเด้อ บ่ได้กินซุอย่างเด้อ นี่ เก็บเอาประมาณนี้ก็พอจ้ะ ผักติ๋วนั่นแหละ มาจ้าบัดนี้ ดอกใบผักติ๋วเนาะเฮาก็ได้มาแล้วเก็บทั้งข้างนอกแน่เก็บทั้งในสวนแน่ แต่ว่าในสวนของเฮามันงามกว่าข้างนอกเด้ เอาสิเอามาต้มเนาะซุปผักติ้วให้อีกเปิดไฟหน่อยตรงกัน โอเค ก็จะเอาไปต้มกันด้วยจ้ะ สิมาสุป ซุปผักติ้วดอกผักติ้วฝรั่งนี่แหละจ้ะ ง่ายๆเป็นอาหารง่ายๆที่อยากสิกิน เสร็จแล้วจะไปต้มกันด้วยจ้ะ ซุปหลายสมใดก็ผสมดอก ว่าไปว่ามากก็คือ อันสมพอดีนี่แหละจ้ะ ใส่หลายก็สมแค่นั้นละ เคยเอามาใส่ต้มปอกต้มปลาอยู่ นี่อันนี้ของในสวนเลยจ้ะ ของในสวนสีงามคัก แต่ก็ไม่ค่อยจะเก็บมันมากินดอกในสวน นะ ต้มให้มันเปื่อยๆเนาะ จะเอามา มาซุปจ้ะ โอเค ประมาณนี้แหละจ้ะ ซุปไปก็ไม่ได้หลายดอกจ้ะก็ยุบ มาต้มผักติ้วฝรั่งเลยจ้ะ ตะหลิวติ้ว มีหอดดอก ผักกงผักกาดใส่มันเข้าไป ไปเรื่อยเปื่อยแล้วมันก็แซ่บอีกมันน่ะล่ะ <laughs> กูอยากหัวโหลดด้วย
Mhm. Ja, dann.
อยากหัวโหล
Ja, okay. Warum?
คือว่ามันเป็นสีแปลกๆมันก็ประมาณผักตองผักติ้วหรอก มันก็กระสันหาเอิ่นไปอย่างนั้นแหละ ก็เลยคิดอยากหัวหล่อเอิ่นตาม คนไทยที่เขาเอิ่นนั้นมันบ่คือ มันคือ พวกสมพอดีน่ะ ใบสมร่มกับบ่แม่นผักติ้วกับบ่แม่น เอาไปเปื่อย สมมาสุป กิน แซ่บๆสิหุงข้าวเหนียวบ่วะ หุงข้าวเหนียวดีไหม มุงเรากินกับข้าวเจ้านี่ล่ะ เปื่อยเละเทะพอละจ้ะ มันถึงหอด หานาที แค่ไปกองออกละ ตอนนี้ดอกผักเตียวฮักอะ <laughs> ผักเตียวฝรั่ง ก็ได้ที่เลยจ้ะ เดี๋ยวก็สิมาสุบเลยเนาะจากเยอะๆเนาะเหลือแค่นี้แล้วนี่ ส่วนพริกที่ตำใส่สอกใส่ซุปนี่เด้อจ้ะหอมกระเทียม แล้วก็พริก แล้วก็ มีปลาทูกระป๋องนั่นเลยจ้ะใส่เข้าไป นะพอดี เขาก็สิหยวกมันเลยเนาะ ต้องให้มันเสียเวลา อร่อยหรือไม่อร่อยก็งานนี่ละจ้ะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่หรอก เพราะว่าบ่แม่นหัวกระเห็ดเนาะ มันสิเป็นการแข็งๆนี่ไปเก็บข้างนอกมาด้วยนี่ ไม่ได้พิจารณา ต้มน้ำปลาแดกอยู่จ้ะ ซุปแบบบ้านเฮานี่แหละ คือบ้านเฮาซุปดอกผักติ๋วเนาะ นี่ก็ซุป ผักติ๋ว ผักติ๋วฝรั่ง ใบสมพอดี ถ้ามันยาวเร็วจักหน่อยก็คือใบสมลุ่มนั่นแหละ ไปหา น้ำปลาแดกคนเด้อ แซ่บไหม อร่อย โอเคนะจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าได้จ้ะ ใส่เข้าไปเลย หยวกไปเลย นี่แหละซุปดอกผักติ๋วของข่อย นะ อันนี้เป็นชูรสด้วยจ้ะ ใส่เข้าไปนิดหน่อย มันจะเป็นง่าได้จ้ะ ควรเลยละ ที่จริงลืมเนาะ บนแต่แรกๆเนาะให้ง่ามัน แตกจักหน่อยเนาะ มันจะหอมมาก นี่จะเป็นผักนะจ๊ะ หยวกหยวกมันไป สะระแหน่ไม่มี สะระแหน่มาท่านขึ้นจ้ะในสวนนั่นแหละ แต่มันบ่ท่านขึ้น อยากกินข้าวเหนียวก็บ่ได้ เออมาเอาไว้เนาะ กับปัจจุบันทันด่วน ออกไป เก็บแล้วก็มาเก็บในสวนเพิ่ม โอเคจ้ะ หยวกประมาณนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ กินน้ำปลาแดกเนาะ รับรองอร่อยจริงๆโอเคนะจ้า ซุปดอกผักติ้วฝรั่งของเขาก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ไม่เปรี้ยวหรอกจ้าต้มน้ำมันถึงน้ำหนึ่ง แบบเปรี้ยวสมแบบพอดีนั่นเลยจ้ะ รับรองอร่อยมาก ลองเห็ดบังเด้อ ที่คนที่อยู่ในเยอรมันเยอรมันนี่ ไม่ต้องไปกินกระหลงกระดาษยังนักหนาหรอกเอามาซุปเนี่ยอร่อยมากจ้ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยจ้ะไปพอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้ะ